สังฆทาน ผ้าอาบน้ำฝน เทียนพรรษา พร้อมด้วยจตุปัจจัย ทั้งหลายเหล่านี้ ในอนาคตกาล ทานังเม ปาริสุทธัง อาสาวะ พยาวหังโหตุ อนาคเตกาเล อิมานิมยังพันเต สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
วัติกาสาธิกานิ
วาสิกาสาธิกา
ทีปะทูปะ
ทีปาทูปะ
ปัจจยทานัง
อริยทานัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
สวัสดีครับ พบกับผมรายการทั่วไทยไปกับ บิ๊กแอ๊ด พาทุกท่านมาเที่ยวมาทำบุญมาไหว้พระ เพลิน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 ไปครับที่นี่ที่นี่ ขึ้นเพื่อ บูชา คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบรมครูบาอาจารย์ หลวงปู่ หลวงพ่อ พระอาจารย์ผู้มีเมตตาศักดิ์สิทธิ์ กราบตั้งนะโมสามจบ กราบกราบกราบ รวมกันถวาย สังฆทานเทียนพรรษาเป็นภาพที่สุดยอดน่าประทับใจมาก แล้วก็ขอ เชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวนะครับ เสาสีแดงผมก็เรียกไม่ถูกอะไรนะ ตื่นเต้นเนี่ยผมมาก็ตื่นเต้น ผมมาก็ตื่นเต้น มาเที่ยววัด มาไหว้พระ มาทำบุญ เดินชิวๆสบายๆ มีความสุขมากเหลือเกินนะครับ สบายใจมากเหลือเกิน มีความสุขมากเหลือเกินนะครับ สบายใจมากเหลือเกิน และ บรรยากาศดี นะครับ ทำให้ มีความสุขนะครับ ง่ายๆแบบนี้แหละ ง่ายๆแบบนี้แหละนะฮะ เราจะไปทำให้ยากทำไมนะครับ ความสุข หาได้ง่ายๆ วัดไหนใกล้บ้าน ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ สบายสบายครับ
เมสัมปันโน เมตตา เอกรุณามุทิตาอุเบกขาปา ติสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา ปัญญา ลามิสัมปันโนปัญญา อาปาลามิสัมปันโน ปารมัตถปาลามิสัมปันโน เมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขาปา มิสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวะ พุทธังสรณัง คัจฉามิ
ไม่เคยมานะครับ นี่เป็นครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรก แล้วก็มาถึงก็ มีสตอรี่เรื่องราวมากมาย พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านมีเมตตามากๆ มอบความ สิ่งเป็นสิริมงคลสุดๆ จะพูดไปอธิบายไปไม่หมดไม่จบครับ เยอะจริงๆนะครับ เยอะและสวยงามเซลฟี่ถ่ายรูปกันเรียกว่าเป็นร้อยรูปได้นะครับ ขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีพี่สัญญาพุทธซ้อนพี่สั้น